สวัสดีค่ะนักเรียน ในรายวิชาโปรแกรมสร้างภาพเคลื่อนไหวค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะต้องทำคลิปวิดีโอสอน เพราะว่าเวลาที่เราสอนสดแล้วนะคะอินเทอร์เน็ตมันจะกระตุกหน่อยไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือครูนะคะ เพราะนั้นก็เลยต้องเลือกวิธีการสอนในลักษณะที่เป็นวิดีโอนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะขอแนะนำ Google Classroom นะคะสำหรับแอนิเมชันกลุ่มพค 21 นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะใช้สอน 2 ห้องก็คือพค 21 และพค 22 นะคะ นักเรียนแต่ละห้องจะถูกแยกออกจากกันด้วย Google Classroom ก็จะมีคลาส Google มี Meet ที่เราจะต้องพบกันนะคะ แล้วก็จะมี งานในชั้นเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นคลาสแรกที่เราจะต้องเรียนหน่วยที่1นะคะนักเรียนคะหน่วยที่ 1 คุณครูก็จะมีคำถามในเรื่องของการจัดรูปแบบการเรียนการสอน ซึ่งนักเรียนก็ควรที่จะตอบกลับมาว่า นักเรียนมีปัญหาอะไรในการเรียนการสอนในคลาสนี้นะคะ อ่ะคราวนี้เราเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ เอ๊ะก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาครูอยากให้นักเรียนได้รู้ว่า รายละเอียดรายวิชาเขาบังคับให้นักเรียนทำอะไรนะคะเขาให้นักเรียนทำอะไร เรามาดูคำอธิบายรายวิชากันแล้วกันค่ะ คำอธิบายรายวิชาก็คือ ศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับหลักการสร้างภาพเคลื่อนไหวนะคะ เพราะนั้นในหน่วยที่ 1 หน่วยที่2เนี่ยนักเรียนจะต้องมาวิเคราะห์ถึงการสร้างภาพเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็หลักการทำงานของโปรแกรมสร้างภาพเคลื่อนไหว เพราะนั้นเราต้องเลือกตัวอย่างของโปรแกรม 1 โปรแกรมเพื่อเราจะเอามาวิเคราะห์ว่าในโปรแกรมนั้นมันมีอะไร และในการสร้างภาพเคลื่อนไหวนะมันมีหลักการยังไงนะคะ และที่เหลือเนี่ยเป็นตัวปฏิบัติการออกแบบสร้างแก้ไขตกแต่งภาพเคลื่อนไหว โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูป เพราะนั้นนักเรียนจะมาวาดรูปและขยับภาพให้มันเคลื่อนไหวนี้ไม่ได้ นักเรียนต้องเรียนรู้การทำงานของโปรแกรม และสามารถนำตัวชิ้นงานของโปรแกรมนั้นมาสร้างภาพเคลื่อนไหวได้ และสุดท้ายปฏิบัติการสร้างแอนิเมชันภาพเคลื่อนไหวแบบ 2 มิติได้ อันนี้คือผลงานที่นักเรียนจะต้องทำส่งครูนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่ะคราวนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาหน่วยที่1นะคะ อย่างที่ครูได้ให้ละเอียดเนื้อหาหน่วยที่ 1 แล้วสำหรับใครที่ฟังไม่ทันนะคะ เนื้อหาอยู่ตรงนี้คลิกมาปุ๊บเนี่ย หัวข้อที่จะเรียนในหน่วยที่ 1 ประกอบไปด้วย 5 หัวข้อนะคะ ถ้าเราเรียนปกติเนี่ยเราจะใช้โปรแกรมใช้เครื่องที่ใช้คอมพิวเตอร์ แต่ว่าด้วยความที่เราเรียนออนไลน์นะคะ เราต้องเลือกซอฟต์แวร์ที่เราไม่ต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้มีเครื่องขนาดนั้นนะคะ เพราะนั้นถ้าเราจะจัดมาตรฐานเนี่ยให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวมันเป็นหน้าที่ของครูเนาะที่ครูจะหาซอฟต์แวร์ให้กับเรานะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับภาพเคลื่อนไหว อันที่ 2 ก็คือหลักการสร้างภาพเคลื่อนไหวนะคะ ตัวที่ 3 ประเภทของภาพเคลื่อนไหวนะคะ ตัวที่ 4 รูปแบบของภาพเคลื่อนไหว เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อรายละเอียดหัวข้อแต่ละเรื่องพร้อมกันเลย อันนี้คือเนื้อหาหน่วยที่ 1 นะคะ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับภาพเคลื่อนไหวนะคะ เสียใจด้วยหนังสือไม่มีนะคะ มีแต่ใบงาน ก่อนอื่นที่ครูอยากให้นักเรียนได้ทำความรู้จักกันนะคะ เหมือนกับเรารู้เป้าหมายว่าเราจะเรียนเพื่ออะไรนะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียน ให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถามต่อไปนี้ให้ได้ใจความสมบูรณ์ทำลงไปในสมุดรายวิชานะคะ เริ่มจาก 1 จงบอกความหมายของภาพเคลื่อนไหวหรือแอนิเมชันให้นักเรียนเขียนโจทย์แล้วก็เขียนตอบลงไปนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 จงบอกหลักการสร้างภาพเคลื่อนไหว นะคะ ข้อที่ 3 ประเภทของภาพเคลื่อนไหวมีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่ 4 จงอธิบายรูปแบบของภาพเคลื่อนไหว และข้อที่ 5 บอกโปรแกรมที่นิยมในการสร้างภาพเคลื่อนไหวนะคะ 5 ข้อนี้เป็นโจทย์ของใบงานที่ 1 นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดช่องทางให้เราส่งใน Google Classroom นะคะ เริ่มแรกเลยเรามาดูที่หัวข้อที่ 1 นะคะ มาดูที่หัวข้อที่ 1 นะคะ คุณครูจะพูดเร็วหน่อยเพราะว่าถ้าการอัดวิดีโอ capture วิดีโอนะคะ เวลาที่เรา export ไฟล์มันก็จะใช้เวลาในการทำนานพอสมควรนะคะ เริ่มต้นเลยตัวแรกนะคะ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับภาพเคลื่อนไหวนะคะ มาดูที่ 1.1.1 ความหมายของภาพเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยหมายถึงภาพที่สร้างขึ้นโดยการนำภาพหลาย ๆ ภาพมาฉายต่อกันด้วยความเร็วสูง ทำให้เกิดการลวงตาของคนเรานะคะ ว่าภาพนั้นสามารถเคลื่อนไหวปกตินะคะ ความเร็วของภาพเคลื่อนไหวจะฉายด้วยความเร็วที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับชนิดของการแสดงผล การแสดงผลภาษาอังกฤษคือ output นั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเราฉายภาพนะคะ เราจะฉายที่ความเร็ว 24 เฟรมต่อวินาทีนะคะ ถ้าเราถ่ายทอดในระบบ PAL จะฉายด้วย 25 เฟรมต่อวินาที แต่ในระบบ NTSC ก็จะฉายด้วยความเร็วที่ 29.97 หรือว่า 30 เฟรมต่อวินาทีนะคะ จุดนี้อาจจะเจอในข้อสอบที่เป็นข้อกาในสัปดาห์หน้าไม่ใช่ในวันพฤหัสบดีนะคะ ในคลาสนี้แต่ว่า นักเรียนจะต้องเจอในข้อสอบนะคะ สามารถนำภาพเคลื่อนไหวมาประยุกต์ใช้ในงานด้านต่างๆอย่างเช่น การนำเสนอภาพยนตร์โทรทัศน์เกม งานสถาปัตย์หรือว่าสื่อ ทุกวันนี้ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะทำให้เราดูมีความ จริงจัง ดูมีจินตนาการดูเหมือนมันเร้าใจมากกว่าดูภาพธรรมดาเนาะ ตัวอย่างนะคะของภาพเคลื่อนไหว เรามองลักษณะของภาพเคลื่อนไหวว่าเป็นภาพนิ่ง เช่น ภาพแรก I love my job ออกมาแบบเซ็กซี่เลย พอต่อมาแล้วภาพนี้ข้อความหาย ตัวแรกภาพถัดมาเป็น I love my job น้ำตาคลอและร้องไห้ออกมา อันนี้นะคะเป็นการใช้จริงๆแล้วมันเป็นภาพนิ่งแต่ว่าเราเนี่ยฉายภาพนิ่งต่อเนื่องกันด้วยความเร็วสูง เพราะนั้นนักเรียนต้องกลับไปคิดแล้วล่ะ หลักการยังไงที่จะทำให้ครูเห็นว่าภาพที่เธอทำเนี่ยเป็นภาพนิ่ง แต่เธอมาฉายดวงตาครูให้เห็นว่าเป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ แต่ว่าเราจะต้องทำด้วยโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งด้วยนะ ต่อมาหลักการเกิดภาพเคลื่อนไหวหัวข้อที่ 2 นะคะ การที่มนุษย์เรามองเห็นภาพนิ่ง หลายๆ ภาพฉายต่อกันนะคะ ดูเป็นลักษณะเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหว สามารถอธิบายด้วยหลักการเห็นภาพติดตานะคะ หลักการเห็นภาพติดตาเรียกว่า persistence of vision ซึ่งเป็นหัวใจหลักของการเกิดภาพเคลื่อนไหว หรือว่า animation เพราะนั้นบางที เราอาจจะเรียน ขอบคุณค่ะ โดยใช้ animation อาจจะเรียกชื่อวิชานี้ว่าเป็นโปรแกรม animation นะคะ ก็คือภาพนิ่งแต่ละภาพที่ฉายต่อเนื่องกัน มีระบบมีที่มาตั้งแต่ ของเล่นที่มีชื่อว่าภาพหมุนนะคะ ธรรมาโถอันนี้อ่านว่าธรรมาโถมันเป็นของเล่นชนิดหนึ่งนะคะ ที่เวลาที่เราเป็นภาพนิ่งหมุนหมุนเร็วๆแล้วมันจะเหมือนว่า ภาพนั้นมันเคลื่อนไหวได้นะคะ อันนี้คือที่มาของการเกิดภาพเคลื่อนไหวมาจากของเล่นนั่นเองนะต่อมา โปรแกรมสร้างภาพเคลื่อนไหวส่วนใหญ่จะมีลักษณะการเคลื่อนไหวอยู่ 2 ลักษณะก็คือ การเคลื่อนไหวแบบย้ายสถานที่หรือว่า motion นะคะ ย้ายสถานที่หมายความว่าจาก ที่ 1 จุด A ไปยังจุด B หรือการเคลื่อนที่โดยการแปลง transform จากวัตถุหนึ่งไปยังอีกวัตถุหนึ่ง โอ้โห กลุ่มลายของ <laughs> ช่วงนี้ลายจะเยอะแยะหน่อยนะคะ ต่อมาเรามาดูคำว่าภาพหมุนหรือว่า ธรรมาโถปเนี่ย เป็นของเล่นที่ประดิษฐ์ขึ้นในปีพ.ศ. 2368 เกิดหรือยัง ยังไม่เกิดนะ โดยดร.วิลเลียมเฮนรี่บริสตอน ซึ่งได้แนวคิดมาจากเซอร์จอห์นเฮอร์เซลนะคะ ซึ่ง ถ้านักเรียนสังเกตดีจุดที่ครูไฮไลท์สีแดงเนี่ยอาจจะเจอในข้อสอบก็ได้ เพราะนั้นใครที่ไม่ฟังคลิปสอนก็อาจจะทำข้อสอบไม่ได้นะ แต่ก็อาจจะทำได้ถ้านักเรียนเอาเอกสารไปปริ้นอ่านออก อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจนะ ต่อมานะคะ ผู้ที่สังเกตว่าสายตามนุษย์เรามองเห็นภาพ ทั้งสองด้านของเหรียญเหมือนเหรียญมันหมุนอยู่นะคะทำให้เขาก็เลย เอามาทำเป็นกระดาษแข็งตัดเป็นวงกลมที่มีรูปภาพเดี๋ยวครูให้ดูรูปภาพเลยแล้วกันเนี่ยค่ะ ด้านหน้าเป็นกรงนกนะคะ เสร็จแล้วก็เขาด้านหลังเขาก็ใส่เป็นรูปนกนะคะ เสร็จแล้วเขาก็หมุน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 ภาพด้วยความเร็วสูงนะคะ เลยทำให้เหมือนกับว่าตาสายตาของเรามองว่านกอ่ะอยู่ในกรงนั่นเอง อันนี้เขาเรียกว่า ธรรมาโถปนะคะ มาจากภาษากรีกซึ่งก็หมายถึง water turning หรือว่ามหัศจรรย์แห่งการหมุนนั่นเอง ใครว่างก็ไปทำเล่นนะ โอเค ต่อมา การใช้เทคนิคภาพถ่ายภาพวาดหรือว่านำรูปถ่ายแต่ละภาพที่ค่อยๆขยับเรียกว่าภาพเคลื่อนไหว แบบหยุด เคลื่อนที่ ภาพเคลื่อนไหวแบบการเคลื่อนที่หยุด การเคลื่อนที่หยุดเนี่ยเขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า stop motion stop motion นะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาพหรือว่าการสร้างเฟรมเก็บรูปภาพด้วยวิธีการใดก็ตาม เมื่อนำภาพดังกล่าวเนี่ยมาฉายต่อกันด้วยความเร็ว 16 เฟรมต่อวินาทีขึ้นไปเนี่ยจะเห็นว่าภาพดังกล่าวมีการเคลื่อนไหวนะคะ เนื่องจากว่าลักษณะการมองของเราเป็นภาพติดตาเนาะ ใครภาพลวงตาหรือมีลักษณะของภาพติดตาเนาะ ต่อมาเรามาดู หลักการของภาพเคลื่อนไหวนะคะมีอยู่ 3 ขั้นตอนด้วยกันนะโดยทั่วไปนะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการเตรียมงาน หลักการในการสร้างภาพเคลื่อนไหวมีอยู่ 3 ขั้นตอนด้วยกัน ก็คือการเตรียมงานหรือว่า pre production เหมือนอย่างที่คุณครูให้นักเรียนเนี่ยทำการเตรียมการว่า เอ๊ะ ในการเรียนการสอนคลาสออนไลน์ของเราเนี่ย นักเรียนเนี่ยจะ ทำผลงานอะไร เพราะนั้น ในสัปดาห์นี้ให้นักเรียนคิดก่อนว่าจะทำอะไรส่งครูนะคะ ในขั้นตอนที่ 1 เขาเรียกว่า pre-production เป็นการเตรียมงาน เป็นการคิดคอนเซปต์ การวางเนื้อเรื่อง สัปดาห์หน้าเดี๋ยวครูจะให้เราวางเนื้อเรื่อง วาง storyboard นะคะ ตอนนี้เรามาคิดวิธีการก่อนว่านักเรียนจะส่งงานครูยังไง นักเรียนจะมีทักษะในการทำงานยังไง ซึ่งในใจครูมีแล้วแหละ ต่อมา ขั้นตอนการผลิต เมื่อนักเรียนได้วางเค้าโครงร่างแล้ว ก็จะมาผลิตโดยเอาภาพนิ่งมาทำเป็น storyboard วาดขึ้น ลงสี เดี๋ยวคาบถัดๆไปครูจะให้เรา ส่ง storyboard ขั้นตอนที่ 3 เก็บงาน ก็หมายถึงการ ทำงานและทำงาน การทดสอบงาน การตัดต่อ การใส่คลิป การวาด การทำและเป็นกระบวนการทำเก็บรายละเอียดแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เป็นการ ทำงานจนกระทั่งได้ผลลัพธ์กลับคืนมาให้ครูเนี่ยแหละค่ะ ตามเนี้ย นะ หลังจากที่ได้สร้างภาพเคลื่อนไหวแล้วสิ่งที่จำเป็นที่ต้องเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับหลักการสร้างภาพเคลื่อนไหวหรือแอนิเมชันเพื่อเป็นความรู้พื้นฐานในการสร้างภาพเคลื่อนไหวมีดังนี้ อันที่ 1 ก็คือ เวลาในการเคลื่อนไหวหรือ timing นะคะ เวลาในการเคลื่อนไหวหมายถึงว่า เวลาในการเคลื่อนที่ของภาพ หรือว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของวัตถุ เช่น การก้าวเดิน ตัวละครเราจะก้าวเดินยังไง ก้าวทีละก้าว ก้าวแรกต่อไปเรื่อยๆ หรือวิ่งกระโดด ทำไงให้มันรู้สึกมีความเป็นธรรมชาติ จะค่อยๆ slowly จะอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้คือ การเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวด้วยอัตราเร็ว อัตราเร่ง หมายถึงเวลาที่เราจะโยนของเนี่ย เราต้องง้างมือก่อน แล้วเราค่อยโยนออกไปปึ้ง เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือต้องไปศึกษาถึงอัตราเร็ว อัตราเร่ง หรือว่า S in and out or slow in and out นะคะ ก็คือการเคลื่อนไหวของร่างกายหรือวัตถุอื่น ๆ ที่มีอัตราความเร็ว อัตราเร่งของวัตถุที่แตกต่างกันนะคะ อย่างเช่น การก้าวเดิน เราก็อาจจะก้าว การวิ่งเราก็ตั้งท่าที่จะวิ่งเพื่อให้แซงคนอื่น นี่นะคะ เหมือนกับใช้แรงขับในการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเอง ต่อมา จุดที่ 3 act วิถีโค้ง การเคลื่อนไหวลักษณะของ act วิถีโค้งนะคะ ก็คือการทำให้วัตถุเนี่ยดูน่าสนใจ อย่างเช่นเราจะวาดรูปการ์ตูนเนี่ย เราจะโยนเนี่ย เราก็ต้อง เงื้องมือขึ้น นะคะ หรือไม่การกระโดดวิถีโค้ง การโยนลูกบอลอะไร นะคะ อันนี้ไปศึกษาดู เพราะนั้นการผลิตงานเราต้องคิดถึงความเป็นธรรมชาติของงานด้วย ท่าเตรียม ท่าเริ่มต้นนะคะ การแสดงเกินจริงนะ expression สีหน้า ตัวลอย เหมือนความรู้สึกแบบ โอ๊ย ประทับใจอะไรแบบนี้ มันเป็นการทำให้ตัวละครของเราดูเป็นธรรมชาติ การยืดหดตัวของวัตถุ การเคลื่อนลองหรือว่าการกระทำรอง เช่นการเดินของตัวละคร การก้าวเดิน การเคลื่อนที่หลัก การเคลื่อนที่รอง อันนี้นักเรียนไปศึกษาในเอกสารเพิ่มเติม แล้วก็ออกแบบคิดว่าเราจะทำอะไรนะคะ แรงจากแรงส่ง ผลจากแรงส่ง การกระทำที่เป็นผลมาจากการกระทำหลัก roll, throw and overlapping action ก็คือเวลาเราขว้างบอลไป ปื๊ดเราโยนไปตรงนั้นแล้ว เราปล่อยมือลงมา อันนี้ผลจากแรงส่งนะคะ ไม่ใช่โยนไปปุ๊บค้างอย่างเงี้ยการ์ตูนเราก็จะติดติดขัดขัดนะคะ เพราะนั้นเวลาที่เราโยนไปแล้ว ฉากต่อมามือเราก็ต้องลงมาด้วย นะคะ การเคลื่อนไหวทีละภาพจนจบนะคะ หรือว่าอันนี้ straight ahead animation นะคะ ก็คือการเคลื่อนไหวแบบ pose to pose action การกำหนด keyframe ถ้าเราได้ทำ animation ด้วยโปรแกรมนะคะ จะมีการกำหนด keyframe เพื่อเฟรมนี้ให้ทำอะไร เฟรมนี้ให้ทำอะไรนะคะ ต่อมา ท่าทางการเคลื่อนไหวให้ชัดเจน นะคะทำให้ผู้ชมเข้าใจทันทีว่าตัวละครเนี่ยจะต้องทำอะไร นะ การสร้างคุณลักษณะของตัวละคร ความมีเสน่ห์ ความแปลกใหม่ ความน่าสนใจ นะคะ แล้วก็ความประทับใจ จะทำให้เราจดจำ ผู้คนได้ ปิดหัว <laughs> ต่อไปการสร้างบุคลิกนิสัยนะคะ personality ให้กับตัวละครนะ อันนี้ให้ไปศึกษาละกัน ว่าเราอยากจะสร้างตัวละครแบบไหน อยากจะสร้างตัวละครของตัวเองที่เป็นนางเอกน่ารัก หรือจะสร้างตัวละครที่เป็นตัวร้ายตลก ก็แล้วแต่ว่าเธอจะกำหนดบุคลิกให้กับตัวละคร เรามาดูประเภทของภาพเคลื่อนไหว มีอยู่ 2 ประเภท ประเภทแรก การเคลื่อนไหวแบบ 2D animation 2 มิตินะคะ ภาพเคลื่อนไหวที่มองได้ทั้งความสูงและความกว้าง ในโจทย์เราจะต้องทำภาพนี้ส่งครูนะ ภาพเคลื่อนไหวแอนิเมชันที่เป็น 2 มิติ ความเหมือนจริงพอสมควร และการสร้างจะไม่สลับซับซ้อนมาก โอเค ต่อมา ภาพเคลื่อนไหวแบบ 3D animation นะคะ ก็จะมองเห็นได้ทั้งความสูง ความกว้าง และความลึกนะคะ กระบวนการสร้างเป็นแบบ 3D ภาพจะสลับซับซ้อนมาก และไฟล์มันจะใหญ่มาก เวลาครูติดตั้งในเครื่องแฮงไปได้เลยเห็นไหมคะ ความละเอียดเห็นอะไรทุกอย่างหมดเลย ต่อมารูปแบบของภาพเคลื่อนไหวมีอยู่ 3 รูปแบบนะคะ ตัวแรก traditional animation หรือว่า hand drawing animation นะอันนี้เราไปศึกษาดูนะคะ เป็นภาพเคลื่อนไหวสมัยแรกที่เกิดจากการวาด ถ้าใครที่แบบเทคโนโลยีไม่ support อะไรไม่ support เราจะมาเรียน เราจะส่งงานในลักษณะของ hand drawing animation อันนี้คือนักเรียนจะต้องวาดรูปแต่ละภาพ แล้วนักเรียนก็ต้องถ่ายเป็นคลิป แล้วนักเรียนก็ตัดต่อเป็นคลิปทำให้มันเคลื่อนไหวอันนี้คือแนวทางที่จะส่งได้ แต่ว่าเกรดจะแตกต่างกันนะ ต่อมา stop motion นักเรียนก็ไปซื้อตัวละครมาค่ะ ตัวละครตัวนี้ เสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายภาพของการเล่นตัวละครแต่ละตัวเหมือนหุ่นเชิดนะคะ ถ่ายภาพแล้วนักเรียนก็บอกเล่าเรื่องราว ตัวละครตัวนี้เป็นอะไร หมูตัวนี้ฉันอยากกินลำมากเลยอะไรแบบนี้ นักเรียนก็เล่นเป็นละครเลย แล้วก็ถ่ายออกมานะคะ แล้วก็มาตัดต่อด้วยโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ส่งครูได้ตัวที่ 2 นะคะ ตัวที่ 3 Computer Animation นักเรียนเอาโปรแกรมซอฟต์แวร์เหล่านี้ วาดและเขียนขึ้นมาเลยค่ะ Mac Maya Adobe Flash แต่ถ้าในคลาสปกติครูก็ใช้ Adobe Animate นะคะในการสร้างการ์ตูน โปรแกรมที่นิยมก็จะมีโปรแกรมเหล่านี้นะคะ ซึ่งในการเรียนของภาคปกตินะคะ ก็จะใช้โปรแกรมในกลุ่ม Pencil 2D CorelDRAW Clip Animation Express Animation Adobe Flash Adobe Animate นะคะ ตัวที่ครูจะใช้สอนหลักๆก็คือ Adobe Animate นั่นเองนะคะ ส่วนในตอนนี้ณเวลานี้โจทย์ก็น่าจะให้เวลาครูหาซอฟต์แวร์ที่เหมาะสมกับผู้เรียนนะคะสำหรับคลิปในส่วนที่ 1 นี้ให้นักเรียนกลับไปศึกษาทบทวนตามเนื้อหาที่ได้ เสร็จแล้วก็เขียน โจทย์นะคะ ลงไปในกระดาษ นะ เสร็จแล้วก็ให้เขียนชื่อนะคะ ชื่อ สกุล กลัวนักเรียนลอกกัน สกุลเลขที่ กลุ่ม อยู่หัวกระดาษนะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาใน Google Classroom เดี๋ยวครูจะเปิด ที่ส่งงานวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะตั้งใจเรียนและหากมีอุปสรรคอะไรก็ส่งเข้ามาทางไลน์นะคะ ใครมีปัญหาอะไรสอบถามครูได้ติดต่อครูได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ